กล้วยด่างเขาซื้อกัน10 ล้านนะเห็นไหม เขาซื้อกันเนี่ยเขาซื้อกี่คนนะฮะ ท่านดูเขาซื้อกันกี่คนคนเดียวเขาเอาเงินมา10 ล้านมาซื้อ นั้นผมบอกว่านะวงการพระคล้ายกันฮะ ไม่ต้องการคนเยอะ แต่ให้ต้องการคนที่เขาอยากได้เขาตรงจริงๆแล้วคุณเชื่อไหมว่าผมรายการผมมันมีคนที่เขาดูแล้วเขาอยากได้แล้วตรงจริงๆอยู่หลายคน อย่างบางคนเนี่ยดูรายการผมนะครับเขาไปเช่ารุ่นหนึ่งเนี่ย เขาไปเช่ารุ่นหนึ่งเป็นแสน คนเดียวเขาเช่าเป็นแสน นั่นท่านบอกว่าท่านไม่สนใจหรอกสื่อกระจอกผมบอกก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ นะผมไม่ว่าหรอกผมมันสื่อกระจอกนะท่านก็ไม่ต้องสนใจ นะคือตรงนี้เนี่ยผมบอกนะครับว่าเราเป็นคนทำงานเราไม่ได้มาปั่นอะไรใครนะครับนะความอยากได้ของผู้คนเนี่ยคนมีตังในสังคมเนี่ยมีอยู่เยอะแล้วความอยากได้มันก็เหมือนกับกล้วย นะเหมือนกับกล้วยนั่นแหละนะความอยากได้เขาก็อยากได้ นะพระก็เหมือนกันถามว่าเขาเก็บไปเขาเอาไปต่อแบบกล้วยได้ไหมทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ นะไม่ตายด้วย นะกล้วยอาจจะตายก็ได้แต่พระไม่ตายอ่ะ นะเก็บก็ไปได้ครับ นะเก็บก็ไปได้นั่นผมคิดว่านะถ้าเขาชอบเขาเก็บถูกรุ่นผมว่ามันก็เป็นบวกนะครับแล้วก็นะผมมองแล้วนะครับนะไม่รู้นะแต่สังคมทุกสังคมมันมี นะมันมีนะอย่างนั้นเขากล้าเห็นไหมฮะ นะเขากล้าเพราะว่าเขาบอกว่ายังไงรู้ป่ะเขาบอกว่าสามารถจะนะนำไปแพร่พันธุ์ได้มันคุ้มนะ10 ล้านเขาซื้อไปแล้วแพร่พันธุ์ได้เขาบอกมันคุ้ม ท่านรู้ไหม ถ้าวงการพระทำแบบเขานะ ทำแบบเขานะ ผมว่าวงการพระเนี่ยดังกว่ากล้วยด่างอีกเอาไหมอะ แต่วงการพระใครกล้าทำอย่างนั้นนะขนาดพระตัวเองสร้างยังไม่กล้าซื้อเลยอะ พระตัวเองสร้างยังไม่กล้าซื้อเลยอะ แล้วมันจะไปเหมือนกล้วยด่างได้ยังไงอะนะพระตัวเองสร้างเองนะครับนะก็ยังไม่กล้าซื้อเลยนะถ้าท่านซื้อเนี่ยนะท่านซื้อท่านสร้างแล้วท่านซื้อท่านปั่นนะเหมือนการปั่นอะไรแบบนี้ก็เหมือนปั่น นะ คนก็เห็นก็ตาลุกวาวโอ้โห นะอะไรอ่ะ10 ล้านน่ะ10 ล้านเดี๋ยวเราไปหาซื้อหน่อยนะก็เดี๋ยวนี้นะพอข่าวมาก็แห่ไปหาซื้อกันนะหาซื้อกันโอ้ไปหาซื้อกันนะกล้วยต้นละแสนสองแสนแสนสองแสนนะ10 ล้านมันแป๊บเดียวครับ นะขาย10 ล้านมันแป๊บเดียวนั่นเขามีตัวใหญ่ลงมานะเงิน10 ล้านคนมีตังค์10 ล้านมันนิดเดียวนะครับเขามาลงปังมันคุ้ม วงการพระเอาไหมเราแบบนั้น ไม่เอาครับ นะไม่เอานะเดี๋ยวมันไม่คุ้มแต่ถามจริงๆเขาอยู่แล้วคุ้มไหมเขาคุ้มนะครับ นะคุ้มนะครับท่านก็เห็นกันเนี่ยวงการพระเนี่ยเขาคุ้มนะ ที่เขาทำกันอยู่เนี่ย แต่ว่าเขาทำไม่ใช่คือนะถ้าพูดถึงนะวงการพระไม่ต้องไปทำลักษณะแบบนั้นแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำลักษณะอย่างนั้นแล้วเพราะว่ามันซื้อขายมันอะไรกันเห็นกันอยู่แล้วนะฮะ นั้นเนี่ย ท่านก็ดูแล้วกันนะว่า นะท่านเข้ามาเนี่ยนะครับท่านจะนะจะเช่าหาเล่นหาเส้นทางอย่างไหนนะครับผมเนี่ยนำมาบอกเล่าให้ท่านฟังแบบเนี้ย ท่านก็ติดตามนะครับนะติดตามแล้วกันนั้นอย่าต่อว่าผมมากเลยนะครับมันหมดกำลังใจนะคือเราทำไปเนี่ยเราทำเราไม่ได้มีจะไป นะจะไปทำเพื่อนะเพื่อขายพระ ผมไม่มีหรอกครับนะท่านไม่ต้องมาระแวงผมนะฮะนะผมพูดถึงองค์นู้นหน่อยพูดถึงองค์นี้หน่อยถ้าเป็นพระนะพอพูดไปเอาแล้วปั่นอีกแล้วเอาอีกแล้วปั่นอีกแล้วท่านไม่ต้องมาระแวงผมหรอก นะการปั่นนะดีสิครับ นะถ้าทำให้มีกระแสนะดีแล้วทำไมอะฮะท่านก็เห็นเนี่ยบางคนเนี่ยบอกเลยบอกโอ้โห นะอยากจะให้ลิซ่าเขามาพูดถึงวงการพระบ้างอยากจะให้ลิซ่าเขามาพูดถึงนะ องค์นู้นองค์นี้บ้าง แต่ทำไมอ่ะไม่ต้องลิซ่าพูดหรอกลิซ่าดังจะตายผมไม่ดังเนี่ยผมพูดยังหาว่าปั่นเลยอ่ะ ผมไม่ดังเนี่ยนะครับไม่มีชื่อเสียงอะไรมากมายผมมาพูดยังหาว่าผมปั่นแล้วถ้าลิซ่ามาพูดอ่ะ หรือว่าลิซ่าพูดได้ เพราะลิซ่าไม่ใช่คนวงการพระพูดได้เหรอ นะผมคนวงการพระพูดไม่ได้เหรอนะมันไม่ได้มีความแตกต่างกันหรอกนะครับ นะผมมาพูดในฐานะที่ผมให้ข้อมูล นั้นคนพูดเนี่ยนะแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมพอลิซ่าพูดนะอาจจะบอกว่าไม่ได้ปั่นนะ แต่ผมพูดบอกว่าปั่น มันก็งงๆอยู่นะครับว่านะท่านเอาตรรกะอะไรมาคิดนะฮะ แล้วการพูดเนี่ยนะฮะผมบอกว่าการพูดเนี่ยนะ มันจะปั่นอะไรได้ขนาดไหนล่ะครับนะเราให้ข้อมูลนะฮะ ให้ข้อมูลเอาข้อมูลมาให้นั้นข้อมูลมาให้คนที่เขาต้องการเขา ก็ไปดูของเขาเองฮะเขาไปดูเขาเองเขาแต่ตัดสินใจผมไม่ได้ไปบีบคอเขานะ ผมไม่ได้เอามีดไปจี้เขานะว่าคุณจะต้องเล่นของหลวงพ่อเพี้ยนนะคุณจะต้องไปหาหลวงพ่อเพี้ยนมาให้ได้ไม่งั้นผมจะฆ่าคุณให้ตายอ่ะ ผมไม่ได้บอกอย่างนั้นนะ แล้วผม <laughs> นะฉะนั้นเนี่ยผมบอกนะครับว่าท่านเข้าใจผมครับนะเข้าใจผมนั่นไอ้คนที่บอกว่าเอาอีกแล้วปั่นอีกแล้วเนี่ยนะอย่าตำหนิอะไรที่มันไม่มีสิ่งที่จะเป็นจริงนะครับอย่ามาตำหนิผมเลย นะคือผมทำเนี่ยผมพูดนะผมพูดด้วยหลักนะที่มันมีประวัติมานะประวัติตรงนู้นตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ที่มีกระแสของหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยเผอิญว่าวันนั้นเนี่ยผมไปสัมภาษณ์คุณก๊อฟลพบุรี แล้วเอาเข้าจริงเนี่ยผมบอกให้เลยนะ ผมไม่ได้เตรียมกับคุณก๊อฟลพบุรีว่าจะพูดถึงหลวงพ่อเพี้ยนเลยนะ ผมบอกว่าคุณก๊อฟเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ถึง จะคุยกันเรื่องหลวงปู่ตี นะจะคุยกันเรื่องหลวงปู่สิงห์ นะจะคุยกันเรื่องนะ หลวงพ่ออีกหลายๆหลวงพ่อแต่ว่ายังไม่เอ่ยชื่อ หลวงพ่อเพี้ยนเลยนะครับแต่เผอิญว่าก๊อฟลพบุรีเนี่ยเขาอยู่ นะเขาอยู่บ้านเขาอยู่ไม่ไกลกับหลวงพ่อเพี้ยนแล้วเขาเป็นตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยเขาเข้าไปหาหลวงพ่อเพี้ยนแล้วเขาก็มีนะมีเส้นทางในการที่มาเป็นเซียนพระเป็นนักสร้างเพราะว่าบารมีหลวงพ่อเพี้ยน เขาเล่าเหตุการณ์เพราะว่าเราถามว่าเส้นทางที่มาเนี่ยของก๊อฟเนี่ยเริ่มมาจากพระอะไร เขาก็บอกว่าบ้านเขาอยู่ใกล้หลวงพ่อเพี้ยนก็เลยไปหาหลวงพ่อเพี้ยนแล้วก็ได้บารมีหลวงพ่อเพี้ยนแค่นั้นเองจริงๆเรื่องมันมีแค่เนี้ย แล้วผมก็เลยเอาตรงเนี้ยมานะมาตัดคลิปตัดอะไรว่านะหลวงพ่อเพี้ยน นะมีคนศรัทธานะมีลูกศิษย์ศรัทธา นั่นเองเป็นที่มา ผมไม่ตั้งใจจะไปปั่นพระหลวงพ่อเพี้ยนเพราะผมไม่มีพระ นะแล้วรูปที่ได้มาเนี่ยผมบอกว่าก๊อฟถ้ามีรูปช่วยส่งรูปให้หน่อยนะ เพราะว่าผมไม่มีรูปพระจะเอารูปพระมาประกอบแล้วขอรูปสวยๆนะเผอิญก๊อฟเขามีรูปนะที่มันเป็นนะเนื้อทองคำบ้างอะไรบ้างเขาส่งมาให้เราก็นำมาประกอบ ก็กลายเป็นมีคนเข้ามาว่าอีกหาว่านะเอารุ่นนู้นรุ่นนี้เก่าๆไม่เห็นเอามาอย่างงู้นอย่างนี้นั่นผมบอกนะครับว่า คุณตั้งใจจะพูดในลักษณะหาว่าผมปั่นอยู่แล้วคุณก็ยกแม่น้ำทั้งห้ายกอะไรมาเพื่อจะมา ว่าผมว่าผมปั่น นั่นเนี่ยผมบอกนะครับว่านะท่านอย่าเลยนะครับนะอย่าว่าอย่าอะไรผมเลยนะนี่เฉพาะในเพจนะครับใน YouTube นี่ยังมีอีกหลายท่านนะมีบางท่านเข้ามาวันนี้บอกว่าอาจารย์ผมถามจริงๆนะฮะอาจารย์ปั่นจริงหรือเปล่า <laughs> เขายังไม่แน่ใจนะครับ เขายังไม่แน่ใจอีกนะครับเขาถามนะเขาเขียนเข้ามาถามเขาบอกอาจารย์ครับนะผมถามอาจารย์จริงๆอ่ะอาจารย์ปั่นจริงหรือเปล่า นะเพราะว่าอะไรฮะเขาเจอนะเขาเจอคนเข้ามากันเยอะไงนะคนเราเนี่ยในเพจนะ ในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยเขาจะดูต้นทางนะเขาจะดูแนวทางการโพสต์นะแสดงความคิดเห็นนะเขาจะไปในนะคนที่เห็นต่างปุ๊บเนี่ยพอไปเห็นไอ้คนที่มันไปกันเยอะๆนะหาว่าปั่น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 เนี่ยเยอะๆเข้าไอ้คนที่มันอ่านแล้วก็มันก็ลังเลใจแล้วทีเนี้ยเฮ้ย ปั่นจริงหรือเปล่าวะสงสัยจะปั่นจริงเพราะทุกคนบอกว่าปั่นปั่นปั่นสงสัยจะปั่นจริงเขาก็เลยนะถามมาว่าอาจารย์เอาจริงๆอาจารย์ปั่นจริงหรือเปล่า นะเห็นไหม เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วไงนะก็ผมบอกไงในออนไลน์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่แปลกอย่างนะฮะถ้าให้คนกล่าวหาเราเรื่อยๆโดยที่เราไม่อธิบายอะไรนะฮะไอ้เรื่องที่โกหกไอ้เรื่องที่โดนใส่ความมันจะเป็นเรื่องจริง ในออนไลน์จะเป็นอย่างนั้นท่านจะเห็นนะครับว่านะเวลาเขาด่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 ามาเนี่ย ถ้าเราไม่พูดอะไรเลยไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลยเนี่ย นะคนต่อมาเขาก็เชื่อว่าไอ้นี่ต้องเป็นเรื่องจริงแน่นะเป็นเรื่องจริงนะมันก็เลยจะด่ากันมาเป็นทิวแถวอะไรแบบนี้นี่ออนไลน์เป็นอย่างนี้นะครับ ในออนไลน์เป็นอย่างนี้ นั่นเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าเวลาที่อยู่ใน YouTube ผมจะไม่เข้าไปตอบนะฮะ ไม่เข้าไปตอบผมจะปล่อยให้เขาได้พูดคุย ถ้าไม่หยาบคายมากผมจะไม่บล็อกไม่อะไรผมจะให้เขาพูดคุยนะฮะ นะให้เขาพูดคุยกันนะพอเขาพูดคุยกันมันก็จะเป็นนะทางเดียวกันนะฮะสรุปแล้วเนี่ยจบลงที่ว่า ผมปั่นนั่นแหละนะจบลงตรงที่ว่าผมปั่นนะฮะ นะผมก็ไม่ไปแสดงความคิดเห็นอะไรนะครับปั่นก็ปั่นนะฮะ นะปั่นก็ปั่นแต่ถ้ากล่าวหาผมปั่นเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้สุด นะกล่าวหาผมปั่นเดี๋ยวผมจะไปให้สุด นะครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะฮะจะปั่นไม่ปั่นอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นรายการผมนะครับ มันเป็นรายการผมถ้าคุณอยากจะไม่ให้ปั่นหรือคุณอยากจะปั่นองค์ไหนคุณไปเปิด YouTube เอง นะคุณไปเปิดเพจเองแล้วคุณอยากจะปั่นไม่ปั่นอะไรเนี่ยคุณไปทำเอาแล้วกันแต่ไอ้นี่เนี่ยมันเป็น YouTube ผมมันเป็นเพจผมเอาจริงๆเนี่ยผมจะปั่นหรือไม่ปั่นผมจะพูดอะไรก็ได้นะมันเป็นสิทธิ์ของผมนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของผมนะผมจะทำอะไรก็ได้ นะ ถ้าคุณไม่อยากให้ผมปั่นหรือคุณอยากจะให้เป็นไปตามที่คุณอยากต้องการคุณเปิดฮะคุณไปเปิด YouTube เลยนะไปเปิดเพจเลยแล้วคุณก็ทำตามใจที่คุณต้องการนะอยากจะทำอะไรอยากจะเขียนอะไรอยากจะพูดอะไรคุณทำไปเลยครับ นะทำไปเลย นะผมก็ไม่ว่าอะไรคุณหรอกนะแต่นี่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของผมซึ่งผมสื่อสารกับคนที่เขาชื่นชอบสื่อสารกับคนที่เขาเรียกว่าสปีชีส์เดียวกันนะคนที่นะเขาบอกว่าผมก็พูดอยู่ทุกครั้งนะล่ำสุรากับคนรู้ใจคุยกันได้ทั้งคืนนะท่านก็เห็นนะถ้าล่ำสุรากับคนไม่รู้ใจเนี่ยนะกินกันสองจอกก็ต่อยกันแล้วครับ นะคือถ้าไม่รู้ใจเนี่ยสองจอกก็ต่อยกันแล้วนะวงแตกแล้วแต่ล่ำสุรากับคนรู้ใจเนี่ยนะคุยกับคนรู้ใจผมคุยได้ทั้งคืนฮะ นะอย่างเนี้ยผมนั่งคุยได้ทั้งคืนพูดได้ทั้งคืนเพราะผมคุยกับคนรู้ใจนะแหลมมาเดี๋ยวพวกผมอัดเอานะ ถ้าแหลมมาพวกผมอัดเอานะเพราะว่าพวกผมเนี่ยนั่งล่ำสุรากันอยู่นี่เมาแล้วนะ เริ่มเมาแล้วนะเริ่มมึนแล้วนะคุณแหลมเข้ามาเดี๋ยวคุณก็โดนพวกผมสวนนะผมจะบอกให้นะนี่ผมอยู่ของผมอย่างนี้นะอยู่กับคนที่รู้ใจกันอย่างนี้นะผมก็จะเอาของผมมาพูดคุยแบบนี้นะครับนั้นท่านก็เข้าใจผมนะครับนะฉะนั้น นะผมบอกเลยนะครับถ้าผมจะทำผมทำแต่อย่ากล่าวหากันนะไอ้เรื่องปั่นไม่ปั่นคุณไปดูกันเอาเองแล้วกันนะผมไม่มานะไม่มาให้ มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกันมากมายแต่ผมก็นะพยายามจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ มองนาฬิกาละ <laughs> คุณบุญช่วยบอกน้องมองนาฬิกาแล้วคุณจักรพงศ์ใจเย็นเข้าอาจารย์ไม่หรอกนะผมเป็นคนไม่ใจร้อนหรอกฮะนะถ้าผมใจร้อนนะผมบอกให้นะผมใจร้อนผมตายตั้งแต่อายุ12แล้ว นะนี่ผมเนี่ยปีนี้57แล้ว นะผมเนี่ยใจเย็นมากฮะถ้าผมใจร้อนผมตายตั้งแต่อายุ12นะผมคงไปทะเลาะกับเบาะแว้งกับเขาไปต่อยกับเขาไปยิงกับเขาไปตีกับเขาแล้วนะผมตายไปตั้งแต่อายุ12แล้วนี่ผมใจเย็นนะ ใจเย็นเพราะปีนี้ผม57แล้วนะขอให้ถึง60นะขอให้ถึง60คนเราเนี่ยนะครับมันเหมือนสายตานะชีวิตคนเหมือนสายตานะครับท่านรู้ไหมนะพอมันสั้นปุ๊บเนี่ยพออายุมากขึ้นมันจะยาวฮะสายตานะพอมันสั้นสั้นสั้นอยู่ๆแล้วมันพอมันแก่ตัวมันจะยาวเหมือนกันฮะนะคนเนี่ย นะพอวัยรุ่นเนี่ยอาจจะใจไม่ร้อนพออยู่ไปพออายุมากขึ้นแล้วใจมันจะร้อนเองฮะ นะพออายุมากขึ้นคุณเห็นคนแก่ๆอายุแก่ๆไหมนะวิ่งไปคว้าปืนมายิงเลยนะคือมันจะกลับไงนะใจมันจะร้อนมากขึ้นนะจากคนที่ใจเย็นปุ๊บใจร้อนแต่ตอนนี้ผมใจเย็นนะแต่ถ้า60ขึ้นไปไม่แน่นะครับเพราะว่ามันกลับไงนะมันกลับมันอาจจะใจร้อนนะอาจจะใจร้อนขึ้นมาได้นี่มันเป็นคนมันจะเป็นอย่างนั้นนะมันจะมีวัยของมันฮะเขาเรียกว่านะวัยทองฮะนะหลายๆคนเขาจะบอกจะพูดเนี่ยเหมือนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็จะมีนะอย่างพอวัยทองปุ๊บมันก็อารมณ์มันจะแปรปรวนนะ นะอารมณ์มันจะแปรปรวนแต่เนี่ยผมอารมณ์ไม่แปรปรวนนะผมอยู่แบบนี้นะแต่ผมจำเป็นต้องพูดไงท่านบอกว่าใจเย็นๆอย่าพูดอย่าพูดนะปล่อยมันไปปล่อยมันไปมันไม่ได้อะครับ นะก็ผมบอกแล้วนะครับถ้าเราไม่อธิบายความเนี่ยอะไรที่เขาพูดกันเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องจริงฮะ ไอ้ที่กล่าวหากันมาเนี่ยถ้าเราไม่มีโอกาสพูดไม่อธิบายมันจะกลายเป็นเรื่องจริงเพราะในออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยปล่อยให้พูดฝ่ายเดียวนะมันจะกลายเป็นเรื่องจริงครับคือเรื่องเนี่ยมันจะเป็นจริงไปไม่ได้หรอกแต่ความคิดของคนทุกคนมันจะกลายเป็นเรื่องจริงเรื่องที่ไม่ คือเรื่องที่มันไม่จริงนะพอก็พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้คนที่เข้าใจก็หาว่าเป็นเรื่องจริงอันเนี้ยเราปล่อยให้เขาพูดต่อ มากๆไม่ได้เราก็ต้องมีมาตัดบทอะไรแบบนี้บ้างนะครับ เอานะฮะแหมท่านบอกว่าผมดูนาฬิกาแล้วนะผมก็ดูอยู่นะครับ นะดูอยู่เพื่อไม่ให้มันเกินเวลามากนะครับเพราะลูกชายผมจะจัดต่อจากผมนะ 2 ทุ่ม นะคุณทรง นะคนเล่นพระสมัยนี้คอยแต่มองราคาลืมมองปัจจัยที่จะทำให้พระแพงความสวยมวลสารพิธีกรรมความเก่งของเกจิประสบการณ์ต่างๆการปฏิบัติตัวของพระเกจิอันนี้ครอบเลยนะผมว่าท่านเขียนมาได้ดีนะฮะเป็นข้อข้อได้ดีเลยนะครับเนี่ยฮะ นะคือการที่จะเป็นนะวัตถุมงคลที่จะได้รับความนิยมเนี่ยนะสมัยแต่ผมบอกว่ายุคมันเปลี่ยนไปนะถ้าแบบนี้เอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าแบบนี้สมัยเมื่อก่อนเนี่ยที่คุณบอกมาเนี่ยพระต้องเป็นแบบนี้นะมันต้องพร้อมแบบนี้นะพระจะถึงราคาขยับแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะยุคนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะพระไปอิงกับประสบการณ์ไปอิงกับใครถือไปอิงกับใครซื้อ นะอย่างรุ่นหนึ่งท่านดูฮะนะทำไมเขากล้วยเขาทำไมเขามันมีตั้งหลายพันคุณเห็นไหม นะต้นไม้มันมีตั้งหลายพันแต่ทำไมเขาไปเจาะที่กล้วยด่าง ซื้อ10 ล้านนะคนก็แห่ไปกล้วยด่างแต่จริงๆเนี่ยนะพันไม้มีเยอะเลยนะ พันไม้มีเยอะที่ด่างเนี่ยนะหลายพันบอลด่างอะไรด่างเขามีตั้งเยอะแยะแต่เขาไม่เจาะเขาไปเจาะที่กล้วยด่างอ่ะท่านก็ดูฮะแล้วอย่างสมมุติวงการพระเนี่ยนะเราไปเจาะที่วัตถุมงคลสร้างใหม่สักรุ่นเนี่ยนะถ้าบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีคนกล้าซื้อถึง10 ล้านนะผมว่านะไอ้ตัวหลังๆมาเนี่ยนะครับถ้าคุณกล้าซื้อจริงๆไอ้ตัวหลังๆมาเนี่ยนะผมว่ามันก็ราคามันก็มาขึ้นมากันหมดนั่นแหละมันก็ไหลขึ้นมากันหมดเนี่ยทีนี้ปัจจัยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้ปัจจัยมาเกี่ยวกับว่านะมวลสารหรืออะไรแล้วนะมันเกี่ยวกับว่านะการที่มีคนเล่นหาไหมมีคนซื้อไหม นะทีมสร้างเขามีกำลังไหมบางทีมสร้างเนี่ยนะพระเขาไม่มีราคาตกนะฮะเพราะว่าถ้าตกปุ๊บเขาจะให้คนเขาเข้าไปช้อนซื้อกลับมานะอย่างเหรียญเงินเนี่ยเขาไปดูเลยนะฮะอย่างบางที่เนี่ยเหรียญเงินเนี่ยเขาไปส่องเลยนะใครที่ประมูลหรือใครที่ นะใครที่มาขายราคาต่ำเขาจะให้คนของเขาเนี่ยเข้าไปปิดเลยฮะนะเข้าไปปิดเลยไม่ให้ราคาตกนะอย่างปัจจุบันเราจะเห็นว่าเนื้อเงินหลายรุ่นเนี่ย เนื้อเงินหลายรุ่นราคาลูดลงมาแบบน่าเสียใจเลยน่าเสียดายนะลูดลงมาแบบโอ้โหนะเนื้อเงินเนี่ยคุณภาพเนื้อเงินความจริงราคามันต้องอยู่เนื้อเงินนะฮะแต่มันลงมาถึงน่าใจหายอ่ะ นี่คือว่าเจ้าของเขาไม่ได้สนใจแล้วเขาปล่อยทิ้งอ่ะนะเขาปล่อยทิ้งราคาจะเป็นยังไงก็เรื่องของรุ่นนั้นๆไป นะก็เป็นอย่างนี้นะถ้าเขาบอกว่าไอ้รุ่นนี้เนี่ยเนื้อเงินเนี่ยนะครับเขาสร้างนะเขาช้อนซื้อแล้วเขานะบอกราคากันเหมือนกล้วยเนี่ยนะ10 ล้านอย่างเงี้ยนะตอนนี้ใครๆก็หากล้วยด่างฮะนะไอ้อย่างอื่นล่ะไอ้อย่างอื่นเขายังไม่ได้ซื้อกันนี่นะราคายังไม่ได้บอกกันขนาดนี้เหมือนกันวงการพระทำไมจะทำไม่ได้นะเขาก็ทำได้นะครับแต่ว่านะวงการพระไม่ค่อยมีใครกล้าลักษณะแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะให้ขึ้นไปตามวิถีของงานที่จะไปนะฮะ